มาจ้าพี่น้อง ตำบักหุ่งรอบแลงจ้าใส่บักกอก เฮ้ย โอ้น้ำลายแตกมือกะสั่น มือกะสั่นเฮ้ย หอมใส่ปูดองจ้าพี่น้อง ใส่ปูดองใส่มะกอกป๊าดบักกอก อ่ะ อืม ข้าวเกรียบปูนาค่ะพี่น้อง กินกับอะไรก็อร่อยนะคะอืมหอมบักกอก หอมกับปูดอง อ่ะเฮียเฮียเฮีย แซ่บๆจ้าพี่น้องเฮ็ดเองนะคะ อืม อืม เข้ากันแฮงจ้า อืม หอมปูดองแฮง อืม น้ำตำบักหุ่งสิเฮีย ความกรอบ อืม อืม หอมปูดองแฮง อืม แซ่บแฮงจ้ะ วัตถุดิบของเราเองนะคะปูนาที่เราเลี้ยงเองนะคะพี่น้อง อืม เดี๋ยวให้ตากล้องก่อน เราอยู่ทางข้างเราไม่ได้มาขอคลิปน้ำแอล โอเคจ้ะ เนี่ย อืมกรอบปะ <laughs> กินกับอะไรก็อร่อยนะคะ อืม หอมปูดอง แซ่บหลายจ้ะพี่น้อง อ๋อ บ่ต้องอาปากไง คำหน่อยๆจ้ะ เอาพ่อมาแม่ <laughs> แซ่บแฮง สั่งข้าวเกรียบนะคะทักเพจสองผัวเมียฟาร์มฮักได้จ้าพี่น้องตอนนี้ แอลแซ่บแห้ง อืม เป็นกับแกล้มชั้นดีเลยนะคะ อืม ตอนมะกอก อืม อืม จับ